Just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
สวัสดีครับทุกๆ คน คลิปนี้บ่าวต้อมก็จะพามาเบิงชีวิตในการทำงาน 1 วันในโรงงานแรงงานไทยในเกาหลีนะครับ 1 วันเขาให้ทำอะไรบ้าง อาจจะถ่ายบ่หมดนะครับ อาจจะถ่ายแค่บางส่วนมาให้เบิ่งแค่นั้นนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ก่อนที่เราจะผสมสารนะครับ เราต้องชั่งน้ำหนักทุกครั้ง ให้มันได้น้ำหนักตามที่เราต้องการนะครับ เราก็จะเอามาผสมสารกับสารสีใสนะครับ นี่ครับ สีขาว 1 กิโล 5 ขีดกับสีใส เม็ดพลาสติกสีใสนี่สองกระสอบนะครับ ก็ผสมเสร็จแล้วก็เอาไปใส่เครื่องนะครับ หลังจากที่ผสมสารสีขาวเม็ดพลาสติกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาผสมใส่ถังอีกรอบนึงครับ ผสมใส่ถังก็คือเอาพวกที่เราผสมเสร็จแล้วตักลงไปนะครับ ตักลงไปกระบวยหนึ่งนะครับ กระบวยหนึ่ง ต่อเศษ เศษนี่ก็เศษที่เราปั้นชิ้นงานนะครับ กะกระบวยหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอามาใส่ในถัง ผสมเข้าไป มันก็จะดูดไปอัดฉีดชิ้นงานในเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ จะทำแบบนี้วนจน จะทำแบบนี้เรื่อยๆ นะครับ หลังจากที่เราผสมสารเสร็จนะครับ เราก็ปิดฝาไว้กันฝุ่นมันเข้านะครับ เครื่องมันก็จะดูดเม็ดสารพลาสติกขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปตามเครื่องนะครับ มันก็จะไปอัดฉีดชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานนี่คือชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานเป็นฝาปิดครีมนี่แหละครับ อันใดที่มันดำเราก็เลือกออกครับ อันใดมันเสียเราก็เลือกออก ส่วนตัวนี้ก็เป็นชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานเราก็มาบิด บิดส่วนที่มันเกินออก พับออกนะครับ แล้วก็เบิ่งลายนำว่าลายมัน ชิ้นงานมันเสียหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็มาเรียงใส่แพ็กเกจจั่งซี้นะครับ แพ็กเกจจั่งซี้ แล้วก็ไปใส่กล่องกะลังนะครับ ใส่กล่องกะลังนั่น ตัวนี้มันจะเป็นไฟต่ำไฟสูงของรถยนต์นะครับ เขาไปส่งบริษัทใหญ่อีกที่หนึ่งนะครับ งานเก็บพลาสติกอะไหล่รถยนต์นะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
นี่แหละครับ งานของบ่าวต้อมนะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ วนลูปอยู่ ใกล้จะเลิกงานแล้วครับ เลิกงานทุ่มหนึ่ง เพราะว่าเข้า 7 โมงเช้าออกทุ่มหนึ่ง ถ้ากะดึกมาเปลี่ยนก็เข้า กะดึกก็จะเข้า 1 ทุ่มออก 7 โมงเช้านะครับ สลับกัน ก่อนเฮาจะกลับบ้าน เฮาก็ไปแจ้งยอดไว้ว่า 1 วันเราทำยอดแต่ละเครื่องได้เท่าไหร่ สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งจบแล้วครับ ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวต้อมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องบ่าวต้อมคนอุดรด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย